สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับนะครับ มาดูแปลงนาข้าวอยู่ในช่วงของการเริ่มต้น เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่า ปีก่อนฤดูกาลก่อนเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วปีนี้มีการแก้ปัญหาอย่างไร สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน
เรนูปานุไทยค่ะ อยู่หมู่ 4 กฤษณาอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นะครับสุพรรณบุรีเนาะแปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้10 ไร่ค่ะ
10 ไร่
ค่ะ
ฤดูกาลก่อนนะครับ ประสบปัญหาอะไรครับ
อยู่ปัญหาข้าวดีดมากจ้ะ
ข้าวดีดมาก
จ้ะ
มากขนาดไหน
มากเยอะเลย ครึ่งต่อครึ่ง
ผลผลิต10 ไร่ได้ไปเท่าไหร่
5-6 เกวียน
5-6 เกวียนเอง
อ่า
โอ้โหน่าสงสารเกษตรกรครับนะครับชาวนาทำนา10 ไร่ได้ข้าว 5-6 เกวียนข้าวดีดเอาไปกินหมดครับ นะครับ แล้วปีนี้นะครับ เอาอะไรมาใช้
อะมิโนบราวน์ลงมาหมักดูค่ะ
อ๋อ10 ไร่นี่ใช้ไปกี่ขวด
2 ขวดค่ะ
2 ขวด
จ้ะ
หมักไปกี่วันแล้ว
หมักไป13 วันค่ะ
10 กว่าวันแล้ว
จ้ะ
วันนี้ก็เลยมาตีนา
ตีนาอีนี่กำลังย่ำเทือกค่ะ รอหวาน
ใกล้จะหว่านแล้วครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นครับ นะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ข้าวลอยค่ะข้าวดีดลอยค่ะ
ข้าวดีดลอย
ค่ะ
ทั้งข้าวดีดเก่าและใหม่ลอยหมดเลยไหม
ลอยค่ะ
นี่ฮะนี่ครับลอยหมดเลยครับ
ลอยมาก
นี่คือข้าวดีดใหม่ข้าวดีดเก่าลอยหมดเลย
ค่ะ
นะครับลองบีบดูดิครับ อ๋อนะครับ เละหมดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นี่โหเป็นน้ำนมเลยฮะนี่ครับ
ข้าวใหม่
อันนี้ข้าวใหม่ข้าวใหม่ก็บีบนิดเดียวก็เป็นน้ำนมแล้ว
เละ
เละใช่ไหมดีไหมแบบนี้
เละ ดีค่ะ
นะครับแสดงว่านะปัญหาข้าวดีดที่มันตกค้างตกหล่นเนี่ย นะครับ มันขึ้นมาแล้วก็เปื่อยยุ่ยนิ่มแบบนี้
จ้ะ
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ
แล้วพวกฟางพวกตอซังอะไรเปื่อยยุ่ยดีไหม
เปื่อยยุ่ยดีค่ะ
นะครับ นะถ้าเราไม่เอาบาวมาใช้ลักษณะของข้าวดีดข้าวใหม่ข้าวที่มันตกค้างเป็นยังไง
คงจะไม่ค่อยไม่ลอยแบบนี้อะค่ะ
มันจะไม่ลอยแบบนี้
จ้ะ จะลอยเม็ดใหม่จะไม่ลอยเลย
ครับ
จะลอยเม็ดดำๆบ้าง
อ๋อไม่ได้เยอะแบบนี้เลย
ไม่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะนี่เต็มไปหมดเลยครับ นี่ครับลอยมาหมดแล้วนะครับ
ข้าว ใหม่ก็ลอย
แล้วดินเป็นไง
ดินดำดีค่ะ
โอ้โหดินดำนะครับดินดำดีแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้แต่ก่อนเป็นไง
ค่ะล้วนซุย ล้วนซุย ไม่เป็นไม่เป็น เป็นแผ่นๆเหนียวๆเงี้ยนะคะเป็นแผ่น
ไม่ได้แยกง่ายๆแบบนี้
ไม่ค่ะ
แสดงว่าดินร่วนซุยดีครับท่านผู้ชมนะครับ
จ้ะ ย่ำก็สบายดีอ่ะ
โอ้ยำก็ง่ายด้วย
ย่ำก็ง่าย
นะครับโอเค
แฟนบอกก็ย่ำง่าย
นะครับเอาใจช่วยเกษตรกรครับนะครับปีนี้ก็คิดว่าผลลัพธ์น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะตอนนี้ดินดีดินร่วนซุยนะครับข้าวที่มันหล่นตกค้างรวมถึงข้าวดีข้าวเด้งนะครับลอยขึ้นมาแล้วนะครับฟางเปื่อยยุ่ยดีเดี๋ยวมาติดตามเอาใจช่วยพี่เรนูครับว่าจะได้ผลลัพธ์ดีกว่าปีก่อนไหมวันนี้ผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ